ร้านที่ขายปูม้ายำแบบสด
มาที่นี่ห้ามพลาด
ๆได้รสชาติแบบ คลักแท้ๆ
นี่สั่งเพิ่มอีกนะไก่อะ รถบ้านเราเลยรถบ้านเราเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง icebank Diary ครับแล้ววันนี้เราสองคนอยู่กับรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ้ย
เฮ้ยเธอฉันติดไปแล้วอ่ะฉันติดทำ ไปแล้วอ่ะ
<laughs> วันนี้นะครับเราพาทุกคนมาซัดแล้วก็พาทุกคนมาโซยกันที่พัทยาครับผมและร้านที่พัทยาวันนี้นะครับชื่อร้านว่า
ยำปูเลสเบี้ยน
ร้านที่ขายแวว ร้านที่ขายปูม้ายำแบบสดๆกับปูแบบสดๆ
ร้านนี้นะถ้าใครที่แบบชอบเที่ยวพัทยาหรือใครแบบชอบกินของครักของเหม็นแบบไอ้เนี่ยพ่อแบงค์ห้าม
ของข้าของเหม็นเหรอมันดูไม่ค่อยดีเลย
<laughs> ของคลักๆอ่ะใครที่แบบชอบแบบนั้นนะมาที่นี่ห้ามพลาด
และที่สำคัญต่อให้คุณไม่ได้มาพัทยาขับรถมากินก็น่าลงทุนอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านอยู่ตรงไหนแล้วก็ร้านจะมีอะไรขายบ้างไปกันครับผม
ใช่ ไป ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในร้านยำปูเลสเบี้ยนแล้วนะเป็นร้านที่แบบสุดโปรดของเราเลย
ที่พัทยาเนาะ
ใช่
ร้านนี้ก็เมนูดังของเขาเนี่ยก็จะเป็นปูม้าที่เอามาทำเป็นยำ
ใช่แล้วก็ปีกไก่แล้วก็ ยำหมูยอที่เรามาทุกครั้งเราต้องทานทุกครั้งแต่วันนี้เรามากันทั้งครอบครัวเราก็สั่งชุดใหญ่สั่งส้มตำด้วยนะรอบนี้นะพ่อแบงค์
ใช่
กินตำซั่ว
ตัวป๊อปอ่ะ
ปูปลาร้าเผ็ด
โอ้ย วันนี้ซอมีสร้อยไข่มุกด้วย
สวยวันนี้ขอสวยบ้าง
เดี๋ยวเราปักชื่อร้านให้ตรงนี้นะครับใครอยากรู้ว่าร้านอยู่ไหนเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ใต้คลิป เดี๋ยวมารอดูว่าหน้าตามาจริงเป็นยังไงคือร้านเนี้ยต้องเล่าก่อนอันนี้ผมคิดเอาเองนะ ถูกผิดไงไม่รู้นะแต่เขาชื่อร้านว่ายำปูเลสเบี้ยนใช่ไหม คุณพี่ที่ขายเนี่ยเขาก็จะเป็นทอมกับดี้แล้วก็จะมี พี่คนหนึ่งใช่
เหรอ จริงเหรอไม่รู้
ใช่ มันมีพี่สองคนเขาเป็นแฟนกันมั้ง
เหรอเดี๋ยวไปถามพี่เขาดีกว่าพี่เขาก็ดูช่องเราด้วยเพิ่งรู้เหมือนกัน
เออ พี่เขาเหมือนจะเป็นแฟนกันแต่เขาเป็นผู้หญิงทั้งคู่
อ๋อ เออดีมีที่มาที่ไปว่ะ
เดี๋ยวรอดู
ไปพี่ปอ
ผมถามได้ไหมครับว่าทำไมร้านเราถึงชื่อยำปูเลสเบี้ยนเพราะอะไร
แบงค์ก็มาถามป้าติ๋ม
ต้องถามใครฮะ
ถามป้าติ๋มเนี่ยป้าติ๋มเนี่ย
ต้องถาม ป้าติ๋มจ๋า
ป้าติ๋ม
เป็นเน็ตไอดอล
เป็นไอดอลเหรอ
ไม่ก็พูดไปแบงค์
เพราะอะไรเราถึงต้องชื่อร้านลำปูเลสเบี้ยน
เพราะว่า น้องที่เป็น น้องคนสวยอ่ะน้องกระเทยเนาะเขาบอกว่ามีผู้คนมากินมีผู้หญิงผู้ชายมีกระเทยมีอะไรพวกเนี้ย
อ่า
เขาเลยรวมเป็นเรียกเป็นเลสเบี้ยนหลวงพ่อมันเรียกจริงมันคนมันก็ติดตลาดเลย
อ๋อคนก็
ก็มาจากน้องคนสวยใช่ใช่
จำง่ายใช่ไหมอ๋อคือมันมีคนมากินแล้วเขาเรียกตามอย่างเงี้ยเหรอป่ะ
ใช่ใช่เขาตั้งให้ลูกแต่ก่อนเขาก็จะเรียกว่าร้านป้าติ๋มร้านป้าทิพย์อะไรเงี้ยแต่พอน้องเขามาตั้งมันก็คือโอเคมาติดตลาดเลยเป็นยำปูเลสเบี้ยนลูก
อ่า
เหมือนหลากหลายหลากหลายเพศถูกไหมเวลาเขาเรียก
อ๋อคนมากินหลากหลายเพศ
ใช่เขาเลยเรียกให้แบบนี้มันก็คือโอเคนะเขาก็เลยว่าโอเคนะ
อ่า เลสเบี้ยนใช่ไหม คุณพี่ที่ขายเนี่ยเขาก็จะเป็นทอมกับดี้
จริงเหรอไม่รู้
ใช่ มันมีพี่สองคนเขาเป็นแฟนกันมั้ง
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้นะคะยำปูเลสเบี้ยนมาแล้วทุกคนเดี๋ยวขอชิมเลยชิมน้ำก่อน น้ำลายสออีกแล้ว
มันมีปลาร้าด้วยไหมอย่างเงี้ย
โอ้อร่อยมาก ติดหวานไปนิดนึง คน อ๋ออร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยเนาะ ปั๊บเอาเถอะลอง
ไม่เอา
เอ๊ะ
หวานมากป๊อป
น้ำซั่ว
เอ๊ะเป็นแบบ ฮะชอบไหม
อร่อยป่ะ
คนไหมคนไหมคนมาไหม
ดีเลย
ฮะ
แต่เมนูน้อยไปหน่อยแต่อร่อย
คือก่อนหน้านี้ตอนที่ไอ้มาแรกๆไอ้จำไม่ได้นะจำไม่ได้นะ
มีประมาณนี้
สมัยก่อนเลยอ่ะก็มีแค่เนี้ยเขาไม่เพิ่มเขาไม่เติมเพราะว่าเหมือนเขาเคี่ยวทำไม่ทันเขาก็ทำกันอยู่แค่ไม่กี่คนทำกันเอง
อืม
สั่งไปแล้วค่ะปีกไก่ทอดต่อ25 ไม้รอแป๊บนึง
เป็นหมูยอทอดชิ้นใหญ่มาก
มีแต่ไก่ย่าง
น้องป๊อปอะไรจ๊ะ
ตำปูปลาร้า
คนอีสานให้ผ่านไหม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
นะ
รสชาติเป็นไงรสชาติ
อร่อยอ่ะกินแล้วรู้สึกเหมือนอยู่บ้านอ่ะ อารมณ์แบบกินต่างจังหวัดอ่ะ
อ่า
แบบ อารมณ์แบบนั้นเลยค่ะแบบ
แสดงว่าคนอีสานให้ผ่านนะ
ส้มตำ ให้ผ่านอร่อยอร่อยเลยอ่ะยิ่งกินกับข้าวเหนียวอ่ะหอมแบบ
เหนียวด้วยอร่อยด้วย
ได้ไหมเอ๊ะ
อร่อยเลย
ใส่มาก่อนอร่อยว่ะ
อร่อยปะ
อร่อยปะ
แล้วแบบ
อร่อย
มาแล้วของฉันมาแล้วของฉันมาแล้ว
น้ำตาลค่ะลูก
อันนี้ไม่น้ำตาลเธอคือถ้าเราชอบกินคือเราชอบกินแบบไม่น้ำตาลนี่เธอ แล้วแบบไอ้ตัวเปลือกของเขาอ่ะมันรู้สึกว่ามันกรอบอ่ะแล้วเคี้ยวไปได้หมดอีกแล้วอ่ะ
กินทั้งเปลือกเลยเหรอ
เออไม่ก็คือก็กัดให้หมดอ่ะ
หืม
มาไม่น้ำตาลจ้ะ เมื่อกี้น้ำตาลนะแบบอาจจะมีหวานนิดนึงอะไรเงี้ยส่งไปฝั่งนู้นแล้วฝั่งนี้ต้องแบบคลัก
ดีกว่าเยอะป่ะ
ดีกว่าเยอะเลยแต่ขอเพิ่มหน่อย
อ้าว
เนื้อปูหวานมากเลยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก ถ้าใครได้มาต้องลอง แต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนที่มาพัทยาก็คงได้มาลองกันแล้วร้านยำปูเลสเบี้ยนนะ
ได้ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสมชื่อสมชื่อ
ทุกอย่าง สำหรับคนอื่นที่ว่ามันไม่ได้กลิ่น
อืม ชอบรสชาติแบบนี้มากกว่า
ชอบแบบนี้ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าอันนี้ไม่ใส่น้ำตาลไง
ใช่แซ่บกว่า ได้รสชาติแบบ คลักแท้ๆ ปลาร้ามาคลักๆคือปูอ่ะมันจะหวานด้วยตัวมันเองได้ก็ต่อเมื่อมันสด ตอนนี้แสดงรู้เลยว่าปูเนี่ยน่าจะสด ถ้าไม่สดมันก็จะไม่หวาน
ไม่ได้กลิ่นเลยเนาะ
เออไม่แล้วมันก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวกลิ่นไม่ดีอะไรเงี้ย
ก็คือเวลาไอ้มาจะสั่งแค่สองอย่างก็คือปูม้าใช่ไหมแล้วก็ยำหมูยอแบงค์นางก็จะกินไก่เวลามาจะสั่งแค่นี้เองแค่นี้เลยแค่นี้ที่ชอบและเนี่ยคือเมนูสุดเลย
อืม หมูยอชิ้นใหญ่อ่ะ
ไอ้เหี้ยปูหมูยออร่อยมากอร่อยมากชอบมากชอบรสชาติแบบเนี้ย
ทำไทยไข่เค็มของคุณแม่จาก 10 15เหลืออีก10
เอ๊ะ จ้ะ
มา
เอ๊ะอย่าเพิ่งยก
มันเพลิน เอามา
สั่งปีกไก่ไป25ไม้อันนี้มาแค่15นะเหลืออีก10ไม้นี่ปีกมาปีกไก่
ปีกเฉพาะปีก ชุดซอสดูเข้ากับปีกไก่ย่างกับส้มตำเลยนะ
สวัสดีค่ะนี่ไม่น้ำตาลนะคะ
โอเคครับ
ดีอ่ะอร่อยอ่ะ
อร่อยเนาะ
แล้วร้อนๆอ่ะแบบ
คือครั้งแรกอะเวลาเรามาเราจะโทรมาใช่ป่ะพอโทรมาพี่จะถามคำแรกเลยว่ารับไก่อีกไหมเพราะว่ามันจะต้องรอนาน
ไก่เป็นไง
ไก่ดีมากไก่คือแบบ กัดแล้วมันเป็นชิ้นเป็นอันอะมันไม่เปียกอะมันไม่เปียกมันไม่ ชอบกินมาก เมื่อกี้สั่งเพิ่มอีกนะไก่อะ
ทั้งหมดกี่ไม้เนี่ย
ใช่ค่ะ 30มาโอเค
นี่สายแท้
อืม
หลายหลายหลายๆคนดูคลิปคือน่าจะจำได้ว่าป๊อปจะเป็นสายแท้พวกแบบอะไหล่ส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นปีกน่าจะเป็นส่วนที่ป๊อปน่าจะชอบมาก
ชอบมากเป็นตัวเนี้ยคือชอบที่สุดเลย
ในไก่เหรอ
อืมไก่
ใช่ไหม
ไก่เป็นไงได้ไหม อร่อย จำกินได้ไหม อร่อยมาก เหรอเผ็ดไหม ไม่เผ็ดแต่กินน้ำซั่ว ไก่นี่อันที่5แล้วเนี่ยอร่อยเนาะ ลาบกินเครื่องไปด้วย คักๆแข็งแผ่น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลาบหมู
เป็นไงเอาบอกกันสิ
ลาบหมูอร่อย ลาบหมูดีมากเลยอ่ะเปรี้ยวรสชาติแม่ เนาะ
อร่อยเลย
คุยเวลาหมูอร่อยต้องชิมซะแล้วต้องชิมซะแล้ว
แม่เลย
รสบ้านเราเลยรสบ้านเราเลยเปรี้ยว รสจัด รสจัดจ้านมากอร่อยเลยโอ้ยอร่อยอร่อยแล้วแนะนำ อร่อยมากอร่อยมาก
แวบ ต้องให้ มาเพิ่มอีก2 ไม้นะ ไก่อะไรไม่ต้องมีน้ำจิ้ม เหมือนเราไม่ได้ถามหาน้ำจิ้มกันนะ
ไม่ถามเพิ่นปกติกินไก่หม้ออย่างนี้ไหม ถ้าเราไก่ย่างที่เป็นตัวตัว ไปไหม ไปไหม นั่งบังไร โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะเจ็บ
กัดเหรอเที่ยวเหรอ
ไก่อะไร ฟันหรือปูอ่ะ เสียงดังมาก โอ้ มาอีกแล้วนะครับ กินคอมโบรัวๆ
อร่อย ปูมันไม่เหม็นอ่ะ มันไม่มีกลิ่นอ่ะ ลาข้าว
ได้เวลาส้มตำของผมนะนี่ ตำปูปลาร้าแบบไม่ใส่น้ำตาล เสียอย่างเดียวเลย
ทำไม เส้นไม่ใช่เส้นสับ
ไม่ใช่เส้นสับ คนเยอะนะสับไม่ทัน
เป็นไงอ่ะ
ปลาร้าคลัก
ไข่ปูเปล่าไม่รู้อ่ะอันเนี้ยลองกินดู ขอเอาน้ำยามานิดนึงด้วย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ ดีมาก อย่างที่ไอ้บอกแหละของมันไม่มีตกค้างหรอกเพราะว่า คนมานี่เขาก็กินแต่ปูอ่ะแล้วปูเขาเป็นตัวกลางเล็กอ่ะตัวกลางเกือบเล็กอ่ะ
ไม่ได้น่ากลัวมากไม่ได้ใหญ่น่ากลัวมาก
ใช่ ก็สองสามตัวเนอะ
ตัวกำลังพอดี
อืม
กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
แล้วก็เพิ่มได้เดี๋ยวไม่เป็นไร
ก็กินตำซั่วพี่
เป็นไงบ้างตำซั่ว
ตำซั่วอร่อยนะ แต่ถ้าให้ชอบนะชอบไก่มาก
ชอบอะไรนะ
ไก่
ไก่อร่อยนะ
ไก่อร่อยมาก
เรากินประมาณ20กว่าไม้แล้วทั้งโต๊ะนะ
ใช่
30แล้วจ้ะ
30แล้วจ้ะ
อร่อยไก่
30 แล้วนะ
ปิดไว้ปิดไว้
กว่าไม้แล้วจ้ะ
เน้นไก่
เฮ้ย เกดเสื้อพองมากเลย
อ๋อกินเยอะไงกินไก่เยอะไปหน่อยพองนะ
นี่ตรงแม่ก็ใช่ย่อยดู
โอ้โหแม่
บัฟ ไม่ยอม
แต่ไม่ใช่แม่นะ
เอ้า
ป๊อปนู่น
เอ้า ตรงนี้นี่ของเกดล้วนๆนะ ของเกดล้วนๆไม่มีใครผสมเลย
กินมีซากหมดเลยอ่ะเก็บหลักฐานไว้หมดอ่ะ
สรุปกันฮะร้านนี้ยำปูเลสเบี้ยนหรือถ้าเกิดขับผ่านมาป้ายเขียนว่ายำปู
ค่ะ ค่ะ
LB ก็ได้นะมันมีป้ายสองแบบ
LB ก็คือเลสเบี้ยนนั่นแหละเออ
ใช่ย่อมาจากเลสเบี้ยนนะฮะ
ใช่ก็ถ้ามาที่นี่นะคะถ้าสำหรับไอซ์แนะนำนะที่ไอซ์ชอบนะไอซ์จะชอบกิน ยำปูเลสเบี้ยนเนี่ยยำปูม้านี่แหละนะแต่ไอซ์ใส่ปลาร้านะคะแล้วก็ วันนี้ขอแนะนำเพิ่ม
อะไรอ่ะ
ลาบ
เหรอ
เอ้ยลาบอร่อย
เออลาบอร่อยลาบอร่อย
เออลาบอร่อย
ของผมปีกไก่อะปีกไก่คือที่สุดตอนนี้กินปีกไก่ไปประมาณ 5-6 อันทั้งโต๊ะที่สั่งไปประมาณ30ไม้ได้
ใช่คือปีกไก่นี่คือแบบ number one มากเพราะฉะนั้นถ้าใครมาก็แนะนำเลยปีกไก่ห้ามพลาดยำปูม้าห้ามพลาดนะแล้วก็ที่เหลือก็เมนูอื่นๆในร้านก็ถ้าคุณชอบอะไรก็สั่งเพิ่มเอาละกัน
ใช่
เออ
คลิปนี้นะครับก็จบแล้วใครชอบคลิปกินแบบนี้ก็อย่าลืมไอซัดแบงค์โซ้ยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา iBank Diary ด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าคุณอยู่จังหวัดไหนอยู่ภาคไหนคุณก็แนะนำร้านอาหารของคุณมาให้พวกเราได้เพราะพวกเราจะได้ตามรอยไปทานแบบพวกคุณนะคะ
คลิปนี้จบแล้วไปนะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับอย่าลืมรายการไอซัดแบงค์โซ้ย ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนกดติดตามช่อง iBank Diary ด้วยใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลงมันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคนส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย